ครูนกคิดว่าทำไมภาษาไทยถึงง่ายทำไมชาวต่างชาติถึงต้องอยากต้องเรียนภาษาไทย
ง่ายเพราะว่าของเราไม่มี tense
เออ มี tense แหละแต่เป็น tense แบบง่ายๆ แต่ถ้าเราบอกว่าไม่มี tense เลยจะเป็นเหมือนเราเป็นครูไม่มีความรู้นะ แล้วเราบอกว่า
อ๋อ
แบบเรามี tense ที่ไม่ซับซ้อน เราไม่มี conjugation โอ้ยไม่มีหรอกค่ะ
อ๋อ
บ้านฉันจะมา conjugation adverb subject conjugate เอ่อ verb อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เห็นค่ะรู้เลย แล้วก็เนี่ยตัดจบพอเรื่องเนี้ยมันสำคัญมาก เราอาจจะ stop sharing ไปก่อน โอเค let me let me talk with you เนาะ now because I think the way we think, the mindset is really important on learning นะคะอ่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตัดจบไปก่อนแต่ทำเป็นไวท์บอร์ดค่ะ เราจะบอกเขาว่ามันง่ายยังไง เพราะว่าถ้าเรามีลักษณะอย่างเงี้ย นักเรียนจะรู้สึกที่โดยเฉพาะนักเรียนที่มีมีการศึกษาหรือนักเรียนที่แบบ ทุกคนจะประเมินเราตลอดเวลาใช่ไหมนักเรียนที่มีการศึกษาหรือนักเรียนที่แบบว่าเขาทำงานอยู่ในระดับเขาบอกว่าอ่ะครูคนนี้มีคุณสมบัติคล้ายแบบ mentoring coaching คือเน้นที่ mindset ถ้าเขาสามารถจัดการกับ mindset เราได้เขาก็คงแบบ she know what she doing อะเนาะ she แบบ she doesn't let it go อะเอออะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการดี ทีนี้เราก็แชร์ไปที่ไวท์บอร์ดค่ะ เพื่อให้นักเรียน ตอนนี้เรา assignment ของเราณเวลานั้นน่ะ เราจะทำยังไงให้นักเรียนรู้สึกว่าภาษาไทยไม่ยาก